สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมษาพาม่วน มื้อนี้พาเมพาพ่อแม่พี่น้องมาชมตลาดเลยค่ะ บางส่วนนะคะ ตลาดนี้เขาเอิ้นว่าตลาดท้ายรถโคกกลอยเด้อพี่น้องเด้อสิมีทุกวันจันทร์กับวันเสาร์จ้า เห็นบ่ค่ะป้าขายผักเพิ่นเห็นทายเพิ่นก็โบกมือชูสองนิ้วใส่ให้เลยจ้า ส่วนมากแม่ค้าพ่อค้าอยู่นี่เพิ่นก็สิรู้จักเมดีเนาะค่ะเนาะ คือจั่งยายก็เอิ้นงึกหัวใส่พู้นเพิ่นบ๊ายบาย นี่ล่ะค่ะของเพิ่นก็จะเป็นผักบ้านๆเก็บเอานำมัน นำทุ่งนำท่าล่ะเอาเออเว้าง่ายๆ แล้วก็เมก็ไปเห็นหมักแตงพี่น้องหมักแตงไทยเนาะค่ะ แต่ว่าบ้านบ้านบ้านหนูเอิ้นหมักแตงจริงล่ะเออ มันก็ถ้าภาษากลางก็เรียกแตงไทยเนาะจ้ะอ่อนๆเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง แต่กี้กินไปไปโรงเรียนกลับมายามมื้อเที่ยงเนาะแนวอันอิหยังก็อาหารกลางวันบ่มีแหมจ้ะพี่น้อง ได้ตำหมักแตงนี่ล่ะค่ะตำหมักแตงไทยนี่ล่ะพี่น้องตำกินคือว่าจั่งแซ่บอย่างคักเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีผักอีตู่นะคะ เมก็เห็นผักอีตู่ก็เห็นงามเนาะก็เลยซื้อเด้อพี่น้อง ก็ต่อไปก็ย่างเข้าไปเบิ่งค่ะ มีฮอดข้าวจี่ขายค่ะทุกคน เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวนี้ยุคสมัยเนาะค่ะเนาะอ่าพัฒนาไปหลายแรงค่ะ มีข้าวจี่แล้วก็มีลูกชิ้นอันนี้ในกระปุกเพิ่นก็เป็นแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละส่วนมากแม่ค้าเพิ่นก็จะรู้จักหนูจ้าหนูก็ถ่ายได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าหนูขอปิดเสียงเพราะว่าหยังเพราะว่าตลาดตามตลาดจะสังเกตว่าเขาเจ้าจะเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าเนาะจ้าคันยามมันนั่นล่ะมันก็แก้ยาก อันนี้ก็ข้าวหมกน้องอ๊อบแอ๊บเนาะค่ะทุกคนค่ะข้าวหมกไก่ก็เพิ่นขายดีขายดี แล้วก็มีอิหยังโลบะอันโลบะบ่อืมนั่นแหละ อันนี้แม่เพิ่นจ้าเพิ่นขายดีเวลาผู้ใดสิอ่าเอาสั่งข้าวไปเลี้ยง ไปทำบุญหรือว่าสั่งไปเฮ็ดหยังจะส่วนมากก็จะสั่งของเพิ่นนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า มาค่ะเมก็สิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะก็สิปกติล่ะค่ะร้านค้าค้าขายเนาะค่ะก็สิ มีคือๆกันล่ะค่ะส่วนมากนะคะก็ข้าวแกงนะคะ เป็นแกงถุงนะทุกคนจ้ะส่วนมากคนทำงานเขาเจ้าก็มาซื้อนะคะมื้อนี้มีหมูพวงทอดเด้อจ้า มีแจ่วพร้อมจ้า แต่กี้บ่มีเดะค่ะพี่น้องนะเพิ่นหนูก็บ่ได้ไปโดนแล้ว แล้วก็ร้านยำแต่ว่าหนู เพิ่งไปค่ะ ตั้งแต่ขายของก็บ่ค่อยได้ไปเลยค่ะ ขนมหวานก็หลายแรงค่ะ อันนี้จะเป็นจะมีทุกวันจันทร์กับวันเสาร์เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าตลาดท้ายรถนะคะ ทุกคน ก็มีผลหมากรากไม้เต็มไปเบิดล่ะค่ะ ส่วนมากคนทำงานเนาะค่ะ เพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวกับข้าวแล้วพี่น้องอาหารสำเร็จนี่แหล้วแกงถุงนี่ล่ะจ้า แต่ว่าส่วนตัวอยู่อยู่บ้านเมน่ะบ่ค่อยซื้อนะคะ ตั้งแต่ใดแต่ไรล่ะค่ะบ่ค่อยซื้อแกงถุงมากินนะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศก็คนอีสานก็มีค่ะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะค่ะ แต่ส่วนมากก็หลายค่ะ พ่อค้าแม่ค้าคนอีสานนะคะ เพิ่นก็มาเฮ็ดทำมาหากินอยู่ทางพี้ล่ะพี่น้อง คือจั่งนี่ไส้กรอกนี่เพิ่นก็คนอีสาน ก็คือจั่งหนูนี่แหละเนาะ มาอยู่โดนก็ทำมาหากินไปล่ะพี่น้อง แต่ว่าทางนี้นะคะ เมยอมรับว่าการใช้จ่ายของเขาเจ้า แบบของอิหยังก็แพงกว่าหมู่เด้อพี่น้อง อืม ตลาด ตลาดไอ้ เอ้อ ไอ้คน คน คนพังงานี่ เอาคนโคกกลอยนี่พี่น้อง เขาเจ้าแบบเงินเฟ้อนะคะ เว้าง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะ อืม เบิ่งพี่น้องแจ่วก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ แล้วก็จะมีพวกของสดอะค่ะ อันนี้ก็สำเร็จมีไส้หมูนะคะ คอหมูย่าง คนอีสานคือกันล่ะค่ะ หนูก็เคยซื้อของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เนี่ย อันนี้ของสดนะคะ ของสดส่วนมากก็จะสดสดเลยค่ะ ส่วนมากปลาอยู่นี่มันจะสดนะคะ เพราะว่ามันใกล้ทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ปลาตาโตปลาอิหยัง แต่ว่าปลาหมึกก็อยากอึดอยู่เดะจ้ะ แล้วแต่หน้าแล้วแต่ช่วงเนาะ ลมแรงลมหยังเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาเจ้าว่ากันน่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอบอบนะคะ อู้ ตัวบักใหญ่พี่น้องกบแล้วก็ปลา อันนี้ร้านขายปลาน้ำจืดเนาะพี่น้องเนาะ มีพวกปลานิลปลาทับทิมไปจั่งซั้นล่ะจ้า เจ้านี้ ปลาจาระเม็ดบ่ เออ นั่นแหละ แล้วปลาอันหนึ่งอิหยังล่ะหนูก็ลืม แล้วก็จะมีกุ้งเจ้านี้นะคะ หนูสิซื้อของเพิ่นเป็นประจำค่ะ แต่ถ้า ถ้าสมมุติของหนูเบิดเร็วหนูก็จะแล่นหาเพิ่นเลยค่ะ แต่ว่าเอาช่วงเช้าหั้นสิไปซื้ออยู่ตลาดพี่น้อง อันเว้าเรื่องปลาอยู่แถวนี้หั้นสดคักค่ะ โอ้ เดี๋ยวเห็นหัวหอมใหญ่ หนูขอซื้อหอ หัวหอมใหญ่ก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ลูกค้ากินยำดีขนาดอยู่ร้านก็เลย เออ หัวหอมใหญ่ก็เบิดก็ซื้อไปไว้ สองหัวแล้วกับเห็ดค่ะ มื้อนี้ก็แกงเห็ดเบิดมื้อเลยค่ะพี่น้องคะ เขาเจ้าว่าไผประเดิมอิหยัง อันนั้นก็จะขายออก ดีกว่าหมู่ แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง สังเกตแล้วค่ะ อืม เพราะว่ามื้อเช้านี้ค่ะ เมนูเห็ดนะคะ เมนูแกงเห็ดพี่น้อง ออกก่อนหมู่เลย ประเดิมก่อนหมู่เลยค่ะ มื้อนี้ แกงเห็ดเบิดมื้อนะคะ เพิ่มใบยะนางตั้งสองสามรอบแล้วเด้อพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่เห็ดหนู หนูสะออนเห็ด เห็ดนางฟ้านะคะ ผักก็สดสดเลยค่ะ นี่แม่ค้าเพิ่นก็รู้จักหนูเดะค่ะ เพิ่นมา เพิ่นก็ <laughs> เพิ่นเห็นหนูเพิ่นบอก เอ้า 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 บ่แม่น อั่น เจ้าถ่าย อั่น เรียวบ่นี่ว่าซั้นเพิ่นว่า แม่ค้าคนนี้เพิ่นก็สิสนิทกับเมแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็คนอีสานแหละเพิ่นชี้หน้าเจ้าถ่ายคลิปเรียวบ่แม่น แม่นบ่ว่าซั้นเพิ่นว่า <laughs> ไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็สามล้อนะคะ เพิ่นก็ขายตำบักหุ่งไก่ย่างคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง ของเพิ่นก็เป็นเจ้าดังเจ้าเดิมเลยค่ะ ตั้งแต่หนูสิรู้จักรุ่นแม่เพิ่นค่ะ แม่เพิ่นก็อยู่บ้านแหละ แต่ว่าเพิ่นก็ให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ขายต่อนะคะ แต่กี้ก็เป็นรถเข็นเด้อพี่น้อง หนูเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง หนูว่าสิไปซื้อแนวมัดผม อันแนวมัดผมก็กี้คันมัดหนังยางก็ดิขาดดู๋ดู๋โพดโพ ต้องหาแนวมัดที่มันแน่นแน่นน่ะค่ะ เพราะว่าผมเมเป็นผมเส้นน้อยแล้วก็มันมื่นแหมค่ะ พอสระแหน่ก็มื่นตุลาดตุลาดไหลลงออก เดี๋ยวหนูหาเบิ่งจักหน่อยก่อนจ้า นี่ล่ะค่ะ กะบรรยากาศนะคะ เก็บบรรยากาศตลาดท้ายรถนะคะ บ้านโคกกลอยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ลาไปก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้พ้อกันคลิป